ผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไร นับตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็หลงใหลมันแล้ว เหมือนที่ทุกคนใฝ่ฝัน อยากเป็นฮีโร่สมัยเด็ก และคิดอยากจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่ต่างจากเด็กคนอื่น สำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่ความหลงใหลเพียงแค่ช่วงหนึ่ง แต่เป็นความเร่าร้อนที่ลุกโชนของหัวใจ ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่หายไป และเป็นแรงผลักดันผมเสมอ ผมทุ่มเทเต็มที่ เรียนรู้สิ่งจำเป็นเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น ที่โรงเรียนผมทำตัวธรรมดา เป็นตัวประกอบ A ที่ไร้พิษภัยและไม่โดดเด่น แต่ว่าเบื้องหลังนั้น ผมทุ่มเทให้กับการฝึกฝน แม้ทุกคนรอบตัวโตขึ้น และหลงลืมการมีอยู่ของฮีโร่ที่เคยใฝ่ฝัน ขนาดผมเองก็เคยรู้สึกไขว้เขวถึงจะแค่นิดเดียวก็เถอะ แต่ผมยังแน่วแน่ในเป้าหมาย เพื่อที่สักวัน วันนั้นจะมาถึง ต้องก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ คราวนี้จะไปถึงมันให้ดู ถ้าเพื่อสิ่งนั้นให้ทิ้งทุกอย่างก็ย่อมได้ ไม่สิ จะโยนทิ้งให้ดู ถ้านั่นทำให้ฉันได้เป็น แต่ยังไงฉันก็อยากเป็น